โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dauntless นะครับ วันนี้เราจะ ได้ชุดเกราะอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปที่ผ่านมาด้วยนะคือผมไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นอะไรอ่ะผมก็เลยลองซื้อ แผ่นซับเสียงมาแล้วไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไหมถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ ฝากคนดูแนะนำผมหน่อยแล้วกันนะว่ามันต้องทำยังไงอะไรยังไง ฝากด้วย มา
Slayer, good to see you.
เริ่มกันเลย ได้ดูแบบว่าถึกทน ต้นไม้ทนมือเราตัดไปช่วงรีวิวเลยไหม เราจะยังคงคอนเซปต์นี้ไว้นะรีวิวตามความรู้สึกไม่มีสคริปต์นะบอกเลย <laughs> ด้นสด ในที่สุดเราก็ได้ชุดเกราะนี้มาที่เราหมายปอง ซึ่งคุณสมบัติของมันนั้นคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีความถึกทนนาน มันเป็น หินผสมกับสายฟ้า มันน่าจะมีความแบบเร็วและหนักแน่น เป็นธีมกลางคืนวะ ครั้งแรกเลยนะ ทุกคนมีครั้งแรกเสมอ อ่ะ คนดี หน้าของกูมันแบบ ดูหน้า โอ้แก้มแดงว่ะเหมาะเลยเหมาะกับการจะต่อสู้ ดังนั้นนะมันจะมีตัวที่ หล่นเลยนะ อ๋อเหมือนเพื่อนเรากำลังจะซัดกันอยู่เลยนะไปช่วยดีกว่า เพื่อนเข้ามาแล้ว มาช่วยแล้วเนี่ย ให้ตายสิ
Nope. Nope.
เฮ้ย ปึ๊บสวย มันหนีเก่งจริงเลยนะไอ้ตัวเนี้ย ขอหนึ่งทีแล้วกัน หลังโยกหลังโยกอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยไปข้างล่างสวย ขึ้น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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน stamina ของฉัน เรียกเพื่อนหนึ่งที โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้ไม่โดนไม่โดนไม่ได้แอม เป้าหมายมันชัดเจนมากเลย นี่ไงเพื่อนว่าไง ไปจะรออะไรอ่ะ กูชอบกดผิด อุ้ยไฟแม่งเผาแรงจัด แรงจัดจัด แล้วเราโอเคไหม กูอยากรู้มากเลยว่ามันกระโดดตัวไหนวะ ขอมั่วไปเลยกัน ใครรู้ช่วยบอกทีเลย ปึ๊บ ไม่ได้ก็ไถไปอย่างนี้แหละ ปึ๊บ เอามาแล้วเพื่อน ตรงนี้เหมือนจะมีอีเวนต์ ฟินิก โอปอเหรอ เอ้ยยืนแบบหล่อๆว่ะ ว่าแต่เราจะยืนหล่อๆกันอย่างนี้เหรอ มีหมูมาแล้ว ก็เปิดก่อนเลยสิจ้าเปิดหน้าแกง ไป มาแล้วเพื่อน ขอเปิดก่อนเลยแล้วกันมาดิ เฮ้ยมันจะทำอะไร โอ้พ่นไฟวะ ต้องลอยหางวะ เอานี่ไปกินแล้วกัน อุ้ยมันไม่เข้ามาเลยอะเกาะมันหนามาก แต่กูหนากว่ามาดิ ฮึบ เฮ้ยไม่ได้แล้วโอเคได้อยู่ทำอยู่ เพื่อ ตีมันตีมัน สวยมากเพื่อน เหมือนจะทำอะไรนั่น เราก็หวาดระแวงนี่ไงมันกระโดดทับโอ้มันถอยหลัง อ้าวตายแล้ว คุณมันจะกระโดด หมดแค่นี้เหรอ easy นะ easy กันแย่แล้วมาอีก2ตัว what the fuck เฮ้ยว้าวข้าจัดการหมูให้ก่อน ตัวเกะกะ เดี๋ยวโดนกูได้ไง เอานี่ไปกินแล้วกันเอาตายแล้ว ก็ไม่ยากนี่ จะทำอะไรนั่นปึ๊บปึ๊บ ไม่ทำอะไรก็ไปต่อ เอานี่ไปกิน โอ้ยไม่เข้าเลย เฮ้ยมันแปลงร่างแล้ว แปลงร่าง เอาหมู ว่ายังไง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเราอย่างกับโรนัลโด <laughs> เอา หมายความว่ายังไงงี้ ไอ เอฟเฟกต์ skin เพื่อนเราแบบ สุดจริงว่ะ อยากได้แบบนั้นบ้างจัง นี่มาว่ะ item drop เอาไว้ทำอะไรไม่รู้จะเก็บไว้ก่อนเลย เรียบร้อย ทางมันมืดกูมองไม่เห็นอ่ะ แต่ปัญหาเลยกระโดดไม่เป็นเนี่ย ปึ๊บ อ๋อโอเคได้อยู่ ว่าไงเจ้าหมู เฮ้ย มันมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยเท่ว่ะ เพื่อนเรามาทะเลาะอะไรกันนี้ไหมมีไหม โอเคมีเพื่อนมาช่วยแล้ว พระเอกมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ข้ารู้ การโจมตีของเจ้าหมดแล้ว มันจะอันนี้แล้วทุบแล้วหรือเปล่าเอียงแล้ว Nope. ปึ๊บ Nope. เฮ้ยไม่ใช่ละไปละ วืด เอานี่ไปกินแล้วกัน1,600แปลงร่างแล้ว stamina หมด เอาละนอก แข็ง แข็งหรอแข็งหรอสะดุ้ง ไป เยี่ยมไปเลยวะ อันนี้เราเสร็จแล้วนะไปอันสองเลยแล้วกันนะ ตัวใหม่ๆเต็มเลยอ่ะ เราต้องไปจัดการอีบีเวอร์นี่เลยโอเค ไอคนนี้มันคุ้นๆไหม อุ้ยมาถึงก็โหยหวนโหยหวนวะ เฮ้ยมาถึงก็เอาเลย เอามึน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 อย่างนี้ โอ้ยวุดวุดละวุดละ
Nope. Nope. Nope.
ดูมันดูมันเพื่อน ไอ้นกฮูก สะดุ้ง สะดุ้งไหมสะดุ้งไหม จะมาต้านเหรอหนึ่งจะมาต้านสี่ ไม่มีวันสรอก ฮึบ เอาแล้วฟึด ฮึบ stamina หมด อุ้ยมันหลบว่ะอุ้ยเสีย stack เลย ขอรีหน่อยขอรีหน่อยนะ บ้าคลั่งมาก แล้ว ฮึบ ลอยมันลอยมันตีขา เอานี่ไปกิน ตายไปสักก่อนนะ ตัวต่อไป เรายังไม่ได้ลงอีเวนต์สักอันหนึ่งเลยเอาไปข้างหน้านู้นกันไหมเพื่อน ชำนาญซะด้วย Area Event อะ ลูกกระจอกไปก่อนเลยแล้วกัน แน่จะฉกเป็นค้างคาวหรือเป็นงู และ ขึ้นหลอดเลือดแล้วนะแต่ว่าบอสหาย อ๋อมึงยังไม่ลงมาหรอ ต้อนรับ กันหน่อยรู้ปะ แล้วก็ ยิงแล้วสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอานี่ไปก่อน
Nope.
มันบินหลบว่ะรู้เยอะรู้เยอะ เพื่อ ลงเข้าไปที่หัว ชนอย่างเดียวจังหวะเนี้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ สับศอกว่ะ แล้วกูก็มาแบบไม่มีสแตมิน่า เอาชุบเพื่อนก่อน ขึ้นมา ชิโน รถ สวย เอานี่ไป อู้ ไม่สะดุกสถานเลยวะ แปลงแล้วแปลงแล้วไปแล้วเจอกัน ไปเลยกูเนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อยหายไปหมดหลอดเลยเกาะกู นี่ไปกิน ไม่สะดุ้งหน่อยเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไม่ชินกับการสับศอกของมึงเลย 1 2 3มัน และ เสื้อ นอนจุกจุกนอนจุกจุกเอามันอ่อนแรงมันอ่อนแรง นี่ ปึ๊บ ทุกดอกจะไปเลยรู้ ปึ๊บ มาซีมาซี ตาย เอ้ามันยังไม่จบงั้นเหรอ เจ้าวิวเวอร์ วิวไตนี่ ปึ๊บไม่ได้กินไม่ได้กินหมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้ว ไหลหางมัน ปึ๊บสวย โอเคหลบได้อยู่ นี่ครับสตามิน่าค่า วะ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยทุบมาได้ปึ๊บอ่ะ นี่ไปกินแล้วอุ้ยวันเพลวมันขัดได้ยังไง สามารถวะ ยังไงท่าอะไร เอานี่ไปกินแล้วกัน ไม่กระทบเลย ปึ๊บอ่ะ เพื่อนเราแย่ว่ะแต่ว่าก่อนนะเราต้อง เดี๋ยวเพื่อนเราก่อนนะ ฝั่งล่างหนึ่งโอเค ปึ๊บสวย ได้ละไม่ได้ละบาครั้งละ ตกมันมันตกมัน เพื่อนเราน็อกอีกแล้วชิโน ชิโนรส ขยันร่วงจริงๆนะ ปึ๊บ ขยันร่วงกูก็ขยันชุบมาดิ หนึ่งสองสาม ขอ ให้มันดิ้นสักตัวเถอะวะเอ้ยตัวนี้ดิ้นเหรอตัวละเนาะ ตัวนะเพื่อน ชิโนกูไปอีกแล้ว บอกแล้วมึงขยันร่วงกูขยันชุบมาดิ ชุบแบบไม่สนโลก ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บสวย ชิโนขึ้นมาสวย ชิโนกูโดนไหมนะ ต้องไอตัวแดงนั้นก่อนไอตัวแดงนั้นอ่อนแรงแล้ว เราต้องลดจำนวนก่อน หนึ่งสองสาม เอาหน่อยหน่อย ผ่านสวย ถ้าปั่นน้ำแข็งใส หนึ่งสองสาม ไม่ติด ไม่โดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคิวสวย หนึ่งสองสาม ร่วงทุกรายเจอปั่นอย่างนี้ เฮ้ยมันรู้เยอะว่ะมันหลบว่ะ ยังไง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 ร่วงมาสิ ปั่นน้ำแข็งใสปั่นน้ำแข็งใส เปิดกล่องก่อนเลย ตรงนั้น มาเฮ้ยกูเก็บไม่ทัน what the fuck ให้ตายสิโอเคก็วันนี้ก็ น่าจะสนุกกันพอประมาณแล้วแหละก็ลืมนะกดไลค์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปหรือไม่ต้องกดไลค์ก็ได้แค่มาดูผมก็มีความสุขละโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกัน